เซ็นทรัล เชียงใหม่ แอร์พอร์ต มอบความอร่อยกับอาหารเลิศรสในงานแอดมินหมีพาชิม เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ลานน้ำพุเซ็นทรัล เชียงใหม่ แอร์พอร์ต อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการจัดกิจกรรมสุดยอดของอาหารอร่อยกับงานแอดมินหมีพาชิม กิจกรรมครั้งนี้ได้รวบรวมเอาอาหารที่ขึ้นชื่อกว่า หนึ่งพัน เมนูเด็ด จากร้านดังในเชียงใหม่และลำพูน มาให้ท่านได้ลิ้มชิมกัน มีทั้งเมนูคาวหวาน การันตีโดยแอดมินหมีพาชิม ที่คัดสรรความอร่อยพร้อมเสิร์ฟถึงที่ กิจกรรมดังกล่าวจะมีตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานน้ำพุชมดอย ศูนย์การค้าเซ็นทรัล เชียงใหม่ แอร์พอร์ต ภายในงานจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิการแข่งขันกินลูกชิ้นเจ้าดัง กิจกรรมแจกของรางวัล และท่านจะได้เพลิดเพลินไปกับดนตรีสดทุกวัน และมีอาหารแจกให้ชิมฟรีทุกวัน ส่งศักดิ์พรหมเอี่ยม วลิศราทินนา นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน